พี่น้องคะสวัสดีพี่น้องที่รักทุกทุกท่านนะคะ จิ๋วแจ๋วเกษตรตัวน้อย ในคลิปนี้พาพี่น้องของเฮามาเบิ่งผลงานของสายพันธุ์ของมันสำปะหลัง CMR 81 ค่ะพี่น้องคะมาเบิ่งว่าสายพันธุ์เนี่ยแล้วก็แปลงเนี่ยปลูกแบบบ่ได้ฉีดฮอร์โมน ปลูกแบบบ่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยนะคะ แต่ว่าเพิ่นได้ไร่ละ6ตันเด้อพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นมีเคล็ดลับที่ดีนะคะสำหรับราคามันสำปะหลังของเฮาณตอนนี้นะพี่น้องทุกๆพื้นที่ยังอยู่ที่ราคา 2 บาทกว่าๆค่ะพี่น้อง แต่สำหรับจังหวัดอุบลราชธานีของเฮาเนี่ย ราคาจะอยู่ 30 เอ้ยไม่ใช่ขออภัยค่ะ ราคาจะอยู่ที่ 3 บาท 40 สตางค์เป็นราคาอ้างอิงนะ แต่ว่ามีเปอร์เซ็นต์แป้งสูงถึง 30%นะคะ แต่สำหรับผู้บ่มีเปอร์เซ็นต์แป้งในช่วงนี้ก็ราคาประมาณ 2 บาทนะบ่ฮู้ว่าพื้นที่อื่นๆ ราคาเท่าใดน้อพี่น้องคะเดี๋ยวเราไปเบิ่งรายละเอียดของแปลงนี่ซึ่งเพิ่นมีดีแบบใดบ่ได้ใส่ปุ๋ย แต่เพิ่นมีดีได้ไร่ละ6ตันเลยค่ะพี่น้องคะคือราคามันของเฮาบ่ดีเฮาก็ต้อง save ต้นทุนนะคะอ่ะโอเคค่ะ ไปเบิ่งข้างในกันค่ะ นี่พี่น้องคะลำงามงามค่ะพี่น้องคะนี่ มันอายุประมาณ5เดือนนะคะบ่ได้ใส่ปุ๋ยเด้อพี่น้องขอบอกนะคะ ตัวนี้ใส่ปุ๋ยแค่ครั้งเดียวเท่านั้น การปลูกมันสำปะหลังโดยที่ประหยัดต้นทุนเฮามีความใส่ใจค่ะพี่น้องสำหรับแปลงนี้เพิ่นมีความใส่ใจหญ้าบ่มีเลย ทุกๆพื้นที่ที่ทางเฮาได้ถ่ายทอดออกมาเนี่ย จะบ่ค่อยมีหญ้านะบ้านของพี่น้องบ้านของจิ๋วแจ๋วเนี่ยจะทำไรมันสำปะหลัง แต่บ่ค่อยมีหญ้าเด้อพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นบ่เน้นปุ๋ย เพิ่นจะเน้นแต่พื้นดินขอให้พื้นดิน ของมันสำปะหลังของเฮาเนี่ยสะอาดแบบนี้เลย หัวมันก็จะใหญ่ไปตามธรรมชาตินะพี่น้องนี่นะคะบ่ได้ฉีดฮอร์โมน บางคนทุ่มอย่างคักเลย ราคามันสำปะหลังราคาขนาดเนี่ยไปทุ่มอย่างคักเนี่ย ทั้งค่าแรงงานนะพี่น้อง ทั้งค่าแรงงานจ้างเขาฉีดฮอร์โมน แล้วก็เสียทั้งค่าแรงงานเสียทั้งค่ายาเสียทั้งเวลาของเราอีกนะคะเราจะเอาเงินใส่มาลงทุนในปีหน้าเพราะว่าราคาของเฮาน่ะก็บ่ดีขึ้นนะพี่น้องในช่วงนี้ราคาของเฮาจะอยู่ประมาณ2บาท ทุกๆพื้นที่บางพื้นที่ก็บาทกว่าๆแค่นั้นเองนะคะ นี่แหละเคล็ดลับของเฮาค่ะพี่น้องคะแต่ดินตัวนี้เพิ่นเป็นดินดีเด้อเป็นดินหิน ซึ่งดินหินนี่มันจะทำให้มันสำปะหลังของเฮาเนี่ยขยายตัวได้ดีมากๆเลย มันเป็นดินผุผุยค่ะพี่น้องบ่แม่นเป็นดินก้อน บางพื้นที่ดินหัดดินแน่นเนี่ยจักสิหาทางแก้แบบใดดี พี่น้องเฮาก็ต้องหาแกบแล้วมาใส่เพื่อที่จะให้ดินเฮาหลวมเนาะเพื่อที่จะให้ดินหลวม คือแกบเนี่ยมันจะเบิดอยู่หลายหลายรถเด้อพี่น้อง ถ้าเกิดเฮาจะเอาแกบมาใส่ก็บ่เป็นหยังค่ะ ผู้ใดที่บ่มีทุนก็เฮาก็ปลูกแบบดูแลพื้นดินของเฮาให้สะอาดแบบนี้ก็แล้วกันนะคะ เพราะว่ามันสำปะหลังตามธรรมชาติของมันเนี่ย มันเป็นพืชที่ ลงหัวนะคะ ถ้าเกิดใส่ปุ๋ยเยอะเกินไปบำรุงเกินไปขึ้นลำเด้บัดนี้ ถ้าเกิดมันขึ้นลำมันจะเป็นมันบ้าใบที่นี่ มันบ้าใบเนี่ย มันจะทำให้บ่ลงหัว หัวจะน้อยๆ หัวเล็ก หัวสั้นค่ะพี่น้องคะ ที่นี่เฮาก็ต้องหยุดการใส่ปุ๋ย บ่แม่นว่าบ่ใส่ปุ๋ยซะเลย ถ้าเกิดบ่ใส่ปุ๋ยซะเลยก็บ่งามคือกันเด้พี่น้อง เฮาต้องใส่แต่ว่าเฮาบ่ได้เน้นนะคะ ไม่ได้เน้นฉีดฮอร์โมน ไม่ได้เน้นใส่ปุ๋ยนะคะ ใส่ปุ๋ยแค่ช่วงแรกก็คือรองก้นหลุม ช่วงที่สองก็คือใส่ช่วงประมาณ 4-5 เดือนแค่นี้จบเลย บ่ได้ใส่มากมาย แล้วก็บ่ได้ฉีดพวกฮอร์โมนเด้อพี่น้อง นี่แหละ ที่เพิ่นทำมันสำปะหลังทุกมื้อนี้ ตัวนี้เอาเหลือไว้สามกิ่งนะคะ สามกิ่ง สี่กิ่ง ตัวนี้สามกิ่ง รู้สึกว่าลำของเขาจะเสมอกัน แต่ว่าตัวนี้สี่กิ่ง ลำของเขาจะมีใหญ่บ้าง น้อยบ้าง ตัวนี้ต้นน้อยนี่ ปกติแล้วต้องหักออกนะพี่น้อง แต่ว่าตัวนี้เพิ่นเฮ็ดไฮ่หลาย เพิ่นเฮ็ดไฮ่หลายหลาย มันก็เลยหักออกบ่ได้นะคะ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งกันนะคะ สำหรับการปลูกมันสำปะหลังในช่วงเนี้ย เหตุผลที่ทำให้ราคาลงนะพี่น้อง แต่เมื่อก่อนปีกายเนี่ยราคามันสำปะหลังของเฮาถึง 4 บาทเลย พี่น้องชาวเกษตรกรของเฮามีเฮเด้ปีกายนี่ แต่ว่ามาปีนี้ล่ะ มันสำปะหลังเนี่ย พี่น้องของเฮามืนตาอ้าปากบ่ได้เลย เพราะว่าประเทศจีนเกี่ยวพันกันค่ะพี่น้องคะ ประเทศจีนเป็นประเทศที่รับซื้อมันสำปะหลังของไทยเฮาเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะคะ เพิ่นก็จะซื้อของไทยเฮาประจำประจำ ก็เลยทำให้ราคามันสำปะหลังของเฮาพุ่งเลยแต่ปีกายนี่ แต่มา ณ ปีนี้เพิ่นมีทางเลือกที่ดีนะ เพิ่นก็ไปปลูกของเพิ่นเองแล้วบัดนี้ เพิ่นไปปลูกของเพิ่นบ่จักพวกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์แหน่ มันสำปะหลังแหน่ เพราะว่าจีนเพิ่นมีหนทางของเพิ่นแล้วนะคะ แล้วเพิ่นก็เลยประกาศว่าจะรับซื้อมันสำปะหลังของไทยเราลดลง จะลดลงเด้ ในปีกายนี่เพิ่นซื้อหลายร้อยตันเลย หลายพันตันเลย ทีนี้ในปีนี้เพิ่นก็ลดลง ปริมาณลดลง เพราะว่าเพิ่นมีทางเลือกใหม่ มันก็เลยทำให้มันสำปะหลังของเฮาลดลง แล้วก็ราคาบ่กระเตื้องขึ้น แต่เฮาก็ปลูกคือเก่า แต่ว่าต้องเซฟต้นทุนแล้วล่ะพี่น้องคะ เซฟต้นทุนนี่คือเซฟปุ๋ย ปุ๋ยก็แพง มันสำปะหลังของเฮาเนี่ย ต้นทุนสูง แต่ได้กำไรหน่อย เพราะฉะนั้นเราต้องเซฟต้นทุน คือใส่ปุ๋ยน้อยน้อยลง แต่เฮาอย่าลืมว่าพื้นที่ของเฮาต้องสะอาดแบบนี้ มันสำปะหลังบ่มีทางหรอกค่ะพี่น้องว่า ถ้าเกิดมันสำปะหลังของเฮาแปลงสะอาดแบบเนี้ย มันจะบ่ลงหัว บ่มีทางเลย ลงหัวดีคัก ถึงแม้ว่าบ่มีปุ๋ยก็ซ่าง ขอให้มันแปลงของเฮาสะอาดแบบนี้ตั้งแต่น้อยนะ ถ้าเกิดว่า มีหญ้าท่วมตั้งแต่น้อยจนฮอดใหญ่ เพิ่งจะไปเอานี่บ่ได้อีกเด้พี่น้อง ต้องกำจัดวัชพืชตั้งแต่เริ่มต้น ช่วงมันของเฮา 1 เดือนขึ้นมา อย่าให้มีแม้แต่น้อยเดียวเลย เดี๋ยวรอชมผลงานของเฮาในแปลงนี้ว่าจะได้จักตันนะคะ เพราะว่าป้าจอยกับจิ๋วแจ๋วเนี่ย จะลงคลิปเกี่ยวกับมันสำปะหลังทุกพื้นที่ต้องแปนแบบนี้ บางคนก็บ่เชื่อดอกค่ะว่าเฮาจะได้รับผลผลิต ปกติแล้วตัวนี้เพิ่นได้รับอยู่ประมาณ 6 ตัน ไร่ละ 6 ตันก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะพี่น้อง บ่คือสมัยเมื่อ 20 ปีที่ผ่านมา เมื่อ 20 ปีที่ผ่านมาเฮาได้ไร่ละ 10 ตันด้วยกันนะ เพิ่นก็จะเฮ็ดแบบนี้แหละค่ะพี่น้องคะ ตั้งแต่กี้ดินมันตื่นเนาะ ดินมันตื่น มันมันตื่นดินใหม่ แต่ซุมื้อนี้ดินมันอาจจะเสื่อมโทรม แต่ถ้าเกิดดินเสื่อมโทรมเนี่ย เฮาก็ต้องหาแนวไปบำรุง ก็คือขี้ไก่นะพี่น้อง หาขี้ไก่ไปบำรุงไปสะแหน่จักหน่อยก็คือสิดีกว่าที่เฮาบ่ใส่ ปกติแล้วขี้ไก่เนี่ยมันก็จะซ่อยได้มากเลยแหละ 3 ปี เฮาก็สะขี้ไก่ต่อหนึ่งครั้งนะคะ นี่แหละคือเทคนิคของการทำไร่มันสำปะหลัง สำหรับมือใหม่ มือใหม่ก็อาจจะบ่ฮู้ในหลักการว่าทำมันสำปะหลังเฮ็ดแบบใด เป็นหยังคือหญ้ารก เป็นหยังคือบ่ได้หัวว่าซั่น ถ้าเกิดปล่อยปละละเลย ทำให้หญ้ารกรุงรัง มันก็เป็นแบบนี้ล่ะพี่น้องคะ มันจะบ่ได้กำไรเท่าที่ควร ผลผลิตเฮาก็จะบ่ได้นะ เพราะฉะนั้นการปลูกมันสำปะหลังก็บ่ยากอย่างที่คิดนะพี่น้อง ขอแต่เพียงว่าให้ที่ดินของเฮาแบบนี้เลย ได้ทั้งลำ บัดนี้ได้สองเด้งเลยพี่น้องคะ ได้ทั้งลำ ได้ขายลำพร้อม ลำหนึ่งนี่ถ้ามีราคาเนี่ย ปีกายนี่ขาย 5 บาทเด้อพี่น้อง ปีกายปีก่อนขาย 5 บาท ที่นี่ถ้าเกิดว่าเฮาขายได้หัวมันนำ ได้ลำพร้อมเนี่ย มันจะได้สองเด้ง ถึงแม้ว่าราคาของเฮาเนี่ยจะตกต่ำก็จริง แต่เฮาก็สามารถขายลำมันได้นำอีกทอดหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นเฮาต้องบำรุง บำรุงนี่ก็คือใส่ปุ๋ยตั้งแต่น้อยๆ ให้มันใหญ่ ให้มันสูง ลำมันของเฮาก็จะคุณภาพดีนะพี่น้อง จะบ่เป็นลำมันที่เสื่อม สิบ่เป็นลำมันน้อยๆเล็กๆ ถ้าลำมันน้อยๆเล็กๆนี่เอาปลูกบ่ได้เด้ เพราะว่าเฮาก็ต้องเก็บลำมันไว้สักประมาณเดือน 2 เดือนพุ้นเด้พี่น้อง กว่าฝนจะมานะ การที่เฮาเก็บลำมันไว้ก็จะประมาณ 8 เดือนขึ้นไป ลำมันเฮาก็จะแก่จัดนะคะ สำหรับลำมันที่เอาไว้ทำแนวก็คือ ตาของมันสำปะหลังของเฮาก็ต้องตาถี่แบบนี้นะพี่น้อง จะเป็นตาถี่ๆแบบนี้ อันนี้คือสายพันธุ์ของ CMR 81 CMR 81 เด้อพี่น้อง มันจะทำให้ผลผลิตของเฮาดี แล้วก็บ่เป็นโรคใบด่างนำ สำหรับ CMR 89 หรือระยอง 89 น่ะ เขาก็เป็นหัวดีคือกัน แต่ว่าเขาชอบใบด่าง คือมันจะทำให้โรคของใบด่างเนี่ย เผยแพร่ในแปลงของเฮา เพราะฉะนั้นการเลือกซื้อเลือกลำมันไปปลูกในปีหน้า ป้าจอยกับจิ๋วแจ๋วขอเลือกเป็น CMR 81 จะดีกว่านะ เพราะว่าเขาไม่ชอบด่างค่ะพี่น้องคะ โอเคค่ะพี่น้องคะ คลิปนี้ขอลาพี่ลาน้องไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีนะคะ